สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเหมียวอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเหมียวจะพาเด็กๆไปรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมค่ะ น้ำท่วมได้อย่างไรนะ เด็กๆลองบอกครูเหมียวสิคะว่าทำไมถึงน้ำท่วม สาเหตุมันมาจากอะไรนะเราลองคิดดูสิคะ ครูเหมียวว่านะต้องมาอะไรนะน้ำต้องมาจากป่าไม้ใช่ไหมคะ น้ำต้องมาจากป่าไม้น้ำมันต้องไหลมาจากที่สูงใช่ไหม น้ำไหลมาจากป่าไม้แล้วน้ำจะไหลลงมาง่ายๆได้อย่างไรถ้าไม่มีคนตัดต้นไม้ น้ำไหลลงมาอย่างรวดเร็วและมีปริมาณมากเพราะว่าคนตัดต้นไม้ไปใช่ไหมทำให้อะไรทำให้ภูเขาเนี่ยหรือว่าต้นไม้เนี่ยไม่มีเลยเหลือแต่ตอภูเขาก็หัวโล้นไปเลยไม่มีต้นไม้ปกคลุมเลยนะคะ แล้วพอฝนตกหนักขึ้นตกหนักขึ้นตกหนักขึ้นไม่มีต้นไม้ ช่วยดูดซับน้ำฝนที่ตกลงมาหนักๆก็เลยไหลลงมาจากภูเขาไหลมาอย่างรวดเร็วจนทำให้น้ำท่วมบ้านเลยค่ะ เห็นไหมคะ ครูเหมียวว่าสาเหตุน่าจะมาจากตรงนี้แน่ๆเลย งั้นเดี๋ยวเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับน้ำท่วมดีกว่าค่ะให้แน่ใจว่าสาเหตุหลักๆของน้ำท่วมมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเด็กๆไปดูคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีการ์ตูนสนุกๆที่สอดแทรกสาระความรู้มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวของปัญหาน้ำท่วม จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันได้เลยครับ ตอนสาเหตุของน้ำท่วม
เอ้ย อุ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมน้ำมาท่วมสูงอะไรขนาดนี้ ทุกคนไปไหนกันหมดเนี่ยยูฮู เบนบอสพี่น้ำสิง แย่แล้ว ไม่รอดแน่คราวนี้ ใครก็ได้ช่วยป๊อกด้วย ช่วยป๊อกด้วย
เฮ้ย
จมน้ำอยู่
ป๊อก ได้ยินไหมป๊อก
ป๊อก ป๊อก ได้ยินไหมเนี่ยป๊อก
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ป๊อกเป็นอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย
ได้ยินเปล่า
เอาน้ำไม่ท่วมแล้วเหรอ
ท่วมเทิมที่ไหนกันเล่าโถ่เอ้ย
ดูสิไม่ยอมช่วยเราสองคนทำเวรมาแอบกินขนมนอนหลับฝันกลางวันอยู่นี่เองเจ้าหมูอ้วนนิสัยไม่ดี
เจ้าหมูอ้วนนิสัยไม่ดี
ค่อยพูดค่อยจากันมาดื่มน้ำให้สดชื่นก่อนนะ
ไอ้ ว่าแต่ในฝันเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวมากๆเลยอ่ะแล้วน้ำท่วมเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะครับพี่น้ำสิง
น้ำท่วมเกิดจากสองสาเหตุใหญ่ๆนะป๊อก นั่นก็คือจากภัยธรรมชาติและจากฝีมือของมนุษย์ยังไงล่ะ ภัยธรรมชาตินั้นก็มาจากฝนที่ตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานาน จนทำให้เกิดน้ำท่วม ดินถล่มสร้างความเสียหายต่อชีวิตทรัพย์สิน อาคารบ้านเรือน เพราะกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวรุนแรง จนทำให้ถนนและสะพานถูกตัดขาด ผู้คนเดินทางไปไหนมาไหนไม่ได้เลยล่ะนะ
ส่วนน้ำท่วมที่เกิดจากฝีมือมนุษย์ก็อย่างเช่น การทิ้งขยะมูลฝอยต่างๆ ถึงแม้จะทิ้งแค่คนละชิ้น ก็มีจำนวนมากมายมหาศาลแล้วพอเกิดฝนตก ขยะพวกนี้ก็ไปอุดตันตามท่อระบายน้ำทำให้น้ำระบายลงท่อไม่ทันทำให้เกิดน้ำท่วมน้ำขัง ตามที่เราเคยเห็นเป็นข่าวบ่อยๆยังไงล่ะ
พวกขยะมูลฝอยยังทำให้เกิดมลพิษส่งกลิ่นเหม็น และยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของหนู แมลงสาบ แมลงวัน ซึ่งจะนำโรคติดต่อมาสู่คนได้ด้วยนะ ต่อไปพวกเราต้องช่วยกันทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางอย่างจริงจังแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะป๊อก
ว้าหมดซะละทิ้งเลยละกันเนี่ยต่อหน้าเลยจ้ะจ้ะอ่ะ
เย้ทำไมไม่ทิ้งขยะให้เป็นที่เป็นทางล่ะป๊อก
แหมก็แค่ชิ้นเดียวเองนะไม่เป็นไรหรอก ไง จู่ๆก็ร้องไม่บอกไม่กล่าวกันเลยอ่ะ
ฝนตกหนักเลยแฮะ ขอให้อย่าตกนานเลยแล้วกันนะ ไม่งั้นได้เกิดน้ำท่วมใหญ่แน่ๆเลย
เฮ้อ น้ำท่วมว้า หรือว่าจะเป็นเพราะว่าซองขนมซองนั้น เฮ้ยป๊อกต้องรีบไปเก็บซองกลับมาแล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันไปอุดท่อซะก่อนเอ้ยเอานั่น มันจะไหลลงท่อน้ำแล้วด้วยเฮ้ยงั้นเอางี้ฮึบฮึบ เอาโอ้โห ติดอีกตัวติดช่วยป๊อกด้วยช่วยด้วยป๊อกออกไปไม่ได
เอาเข้าไป
้
น้ำจะท่วมก็เพราะป๊อกไปอุดท่อนั่นแหละ
จะลงไปทำไมเนาะป๊อกไปเร็วพวกเรา
Help me Help me Help me.
โอ้โห ฝนตกหนักขนาดนี้ อีก2 ชั่วโมงน่าจะได้เปิดสวนน้ำในหมู่บ้านแน่ๆเลยค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าฝนตก น้ำท่วม แล้วหมู่บ้านกลาย
เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องราวของน้ำท่วมไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆน่าจะพอรู้บ้างแล้วเนาะว่าสาเหตุที่เกิดน้ำท่วมเพราะอะไร ก็เกิดมาจากทำไมคะ ฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานานใช่ไหมคะ ทำให้น้ำไหล มาเป็นจำนวนมาก น้ำไหลเป็นจำนวนมากก็เกิดมาจากอะไร สาเหตุก็คือมนุษย์นั่นเองตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมคะ ตัดต้นไม้หมดเลย ทำให้น้ำเนี่ยไหลมาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซับและอุ้มน้ำไว้ใช่ไหมคะ น้ำก็เลยไหลลงมาเป็นจำนวนมาก ทำให้ทำไม ทำให้น้ำ ล้น แล้วก็ท่วมบ้านคนค่ะท่วมบ้านคนแล้วพวกเราจะทำอย่างไรเมื่อน้ำท่วมเราก็ต้องทำไมคะ ขน ของค่ะขนของขนย้ายต้องรีบเลยนะคะของมีค่าขึ้นสู่ที่อะไรคะขึ้นสู่ที่สูงนะคะหรือว่าขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้านชั้น2แต่ถ้า เด็กๆมีญาติที่บ้านไม่ท่วมเด็กๆก็สามารถนำข้าวของมีค่าเนี่ยไปฝากไว้ที่บ้านญาติที่น้ำไม่ท่วมได้หรือเด็กๆก็ไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านญาติที่น้ำไม่ท่วมได้นะคะแล้วถ้าเกิดน้ำมาไหลมา มากมายเด็กๆต้องหนีนะคะรีบหนีให้ปลอดภัยรีบหนีอย่างรวดเร็วเลย แล้วถ้าเกิดบ้านใครที่น้ำไม่ท่วมเนี่ยสามารถแบ่งปันอาหารสิ่งของเครื่องใช้ให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้นะคะเด็กๆไปดู แบบฝึกหัดประจำวันกันเลยดีกว่าค่ะผู้ปกครองยังทบทวนคำศัพท์ในนิทานนะคะ ให้น้องๆนะคะ คำศัพท์หน้าที่1คำศัพท์หน้าที่2คำศัพท์หน้าที่3และคำศัพท์หน้าที่4ค่ะทบทวนเยอะๆทบทวนบ่อยๆน้องๆจะได้จำได้นะคะแล้วเด็กๆก็ทำบันทึกร่องรอยหน้าที่46ค่ะเขาให้เด็กๆเขียนอักษรตัว A ถึงตัว E นะคะที่อยู่ในภาพลงในผังไล่เรียง เพื่อเรียงลำดับการเกิดน้ำท่วมเด็กๆดูสิคะมีภาพ A ภาพ B ภาพ C ภาพ D และภาพ E เด็กๆจะนำภาพไหนนะคะมาเขียนในลำดับที่1นำภาพตัว A B C D E ตัวไหนมาเขียนเป็นภาพที่1ครูเหมียวว่าภาพที่1ก็คือทำไมคะมาจากการตัดไม้ทำลายป่าค่ะภาพ B เอา B มาเขียนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะแล้วภาพต่อไปล่ะคะ ภาพไหนเอ่ย ภาพ D นั่นเองเมื่อเราตัดไม้ทำลายป่าน้ำก็ไหลทำไมคะไหลมาเป็นจำนวนมากเพราะว่าไม่มีต้นไม้ดูดซับน้ำเอาไว้ใช่ไหมคะและภาพที่3ล่ะคะ ลำดับที่3ก็คือ E นั่นเองค่ะน้ำไหลมาเป็นจำนวนมากนะคะแล้วภาพที่4ก็คือ A น้ำท่วมค่ะต้องรีบขน ย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและลำดับที่5ก็คือภาพ C ค่ะน้ำท่วมเต็มไปหมดเราต้องขึ้นไปอยู่ที่สูงอย่างเช่นหลังคาค่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆทำ เสริมทักษะหน้าที่44ค่ะเด็กๆช่วยน้องมาลีทำการบ้านทบทวนเรื่องการเกิดน้ำท่วมและการป้องกันน้ำท่วมโดยเขียนคำสระอูลงในช่องสี่เหลี่ยมให้สมบูรณ์ไปดูตัวอย่าง ข้อแรกนะคะ รายละเอียดภาพเป็นอย่างไรนะ มีปู มีภูเขา มีท้องฟ้า มีน้ำ แล้วก็มีรูปูนั่นเองค่ะ รูนะคะ เป็นรูของปูค่ะ คำนี้ก็คือคำว่ารูปูนั่นเองค่ะ เราจะเติมคำว่าปู ปออู ปูลงไป ปออูปู ซึ่งตรงกับคำในกรอบสีฟ้าคือคำที่สองนะคะรออูรู ปออูปู รูปูค่ะ ไปดูตัวอย่างที่สองค่ะ ภาพนี้มีรายละเอียดคือมีภูเขา ฝนกำลังตก น้ำท่วมบ้าน ท่วมต้นไม้เต็มไปหมดเลย แล้วภาพในวงกลมเนี่ยคือ คำที่ครูเหมียวจะให้เด็กๆเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะคำนี้ก็คือคำว่าภูเขา แต่เขามีคำว่าเขาไว้แล้วให้เด็กๆเติมคำว่าภูนะคะ เขียนแบบนี้ค่ะ พอ อู ภู ขอเอาเขา ภูเขา ตรงกับคำที่3ค่ะ ภูเขานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะทำเสริมทักษะหน้าที่ 47 ค่ะ เติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ไปดูตัวอย่างค่ะ ข้อที่1นะคะ ข้อที่1เด็กๆดูรูปภาพทางด้านขวามือสิคะ งูทำไมคะ งูหน้าตาดุร้ายมากเลย คำนี้คือคำว่างูดุนั่นเองค่ะ เติมนะคะ เด็กๆเติมนะคะ งอ อู เด็กๆเติมสระอู แล้วก็เติมดอ อุดุลงไปนะคะ อ่านว่างูดุนั่นเองค่ะ ไปดูข้อที่2ค่ะ คำนี้นะคะ เราจะต้องเติมคำว่าอะไรไปดูภาพขวามือเลยค่ะ ตัวนี้คือตัวอะไรตัวนี้คือพยูนนั่นเองค่ะ เราก็ต้องเติมพออะ พะ ยอ อู นอ ยูน พะยูนนะคะ ซึ่งตรงกับคำสีเหลืองค่ะพยูนนั่นเองค่ะ ที่เหลือเด็กๆไปทำเองนะคะ ต่อไปค่ะทำสร้างสรรค์หน้าที่ 66 ค่ะ เด็กๆประดิษฐ์รอเรือลำน้อยตามขั้นตอนที่กำหนดให้ ไปดูคลิปวิดีโอ การทำรอเรือลำน้อยกันเลยค่ะ มาดูการบ้านประจำวันนี้กันดีกว่าค่ะ ให้เด็กๆประดิษฐ์รอเรือลำน้อยตามขั้นตอนที่กำหนดให้ และถ่ายรูปคู่กับรอเรือลำน้อย เพิ่มลงไปในอัลบั้มการบ้านวันที่ 20 มกราคม 2565 นะคะ ครูเหมียวรอดูสิ่งประดิษฐ์ของเด็กๆอยู่นะ สำหรับวันนี้ bye bye เจอกันวันใหม่นะคะ See you again tomorrow. Bye bye.